สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ อยู่กับผมถาสถาพร เกื้อสกุลนะครับ กับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนั้น ชื่อประเด็นว่าเซเลนกี้ โดนลอยแพ พันธมิตรเริ่มถอย หลังไม่ยอมจบสงคราม เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมด ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชม รับฟังกันนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้น ได้เสนอ เรื่องของข้อตกลง สันติภาพ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ 28 ข้อ ก็ปรากฏว่ามีการเจรจา หารือกัน มาพอสมควรนะครับ ฝั่งของสหรัฐกับยูเครนนั้นเจรจากันไปแล้วไม่ต่ำกว่า 3 รอบ ในขณะที่สหรัฐกับรัสเซียนั้น ก็เจรจากันไปแล้ว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นดูเหมือนว่ายังไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้นะครับ โดยเฉพาะล่าสุดนั้น วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ก็เดินทางไปที่อังกฤษ ไปเจอเคียร์ สตาร์เมอร์ผู้นำของอังกฤษ เจอกับเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศส แล้วก็ฟรีดริช เมิร์ซ ผู้นำของเยอรมนีนะครับ เซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์ นะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือต้องการคำรับประกัน ว่าถ้าหากรัสเซียเนี่ย รุกรานยูเครนอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้รับคำประกันนั้น อีกประเด็นหนึ่งครับเซเลนสกี้ก็บอกว่า ภายใต้รัฐธรรมนูญของยูเครนภายใต้กฎหมายของยูเครนรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศ และก็เรื่องของกฎศีลธรรมนั้นเนี่ยครับ มันไม่มีข้อไหนเลย ที่จะอนุญาตให้เขาเนี่ยต้องยอมยกดินแดน ให้กับทางด้านรัสเซีย ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องสู้ต่อไป เพื่อที่จะไม่ให้ยูเครนนั้นต้องสูญเสียดินแดนให้กับรัสเซีย ในขณะที่ ผู้นำยุโรปเอง นะครับไม่ว่าจะเป็น เคียร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษ ฟรีดริช เมิร์ซ มาครง มาร์ค รุตเตอร์ เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน อันโตนิโอ คอสตา บุคคลเหล่านี้ก็ออกมา พูดประสานเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังคงที่จะสนับสนุน ยูเครนต่อไป ในการที่จะไม่กดดัน ให้ยูเครนนั้นเนี่ยครับต้องยอมรับเงื่อนไขยอมรับข้อตกลงสันติภาพ กับทางด้านฝั่งของ รัสเซียตามสิ่งที่สหรัฐนั้นเนี่ยครับ พยายามที่จะดำเนินการอยู่ ฟรีดริช เมิร์ซนั้น ก็เหมือนกับตั้งคำถามแล้วครับว่า เขามีข้อสงสัย ว่าสหรัฐนั้นมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า สำหรับเรื่องข้อตกลงสันติภาพ เช่นเดียวกับมาครงครับ ว่าเขายัง ให้การสนับสนุนยูเครนต่อไป ในการที่จะบรรลุสันติภาพแต่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ยูเครนต้องการไม่ใช่เงื่อนไขที่สหรัฐบีบบังคับหรือว่ารัสเซียนั้นต้องการ ส่วนเคียร์ สตาร์เมอร์นั้น ก็ดูเหมือนว่าจะยกย่องทรัมป์ แต่ตบท้ายเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็บอกว่าสันติภาพเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้ แบบเร็ววันหรอกมันไม่ได้ง่าย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทรัมป์ทำได้ยังไง ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ที่จะบรรลุข้อตกลงเหล่านี้ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าทรัมป์จะทำได้ ทีนี้เนี่ยครับ ในสิ่งที่เซเลนสกี้นั้นประกาศกันออกมาว่าเขาจำเป็นที่จะต้องสู้ต่อ เพราะว่า มันไม่มีกฎหมายข้อไหนที่จะรองรับให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสละดินแดน ให้กับรัสเซียได้ ทีนี้ถามว่า แล้ว เขาจะสู้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า เซเลนสกี้จะสู้อย่างไร เพราะว่าดูเหมือนพันธมิตรของ ยูเครนเองวันนี้หลายๆประเทศนั้นเริ่มที่จะถอย ในการที่จะ ให้ความสำคัญกับยูเครน เริ่มต้นตั้งแต่สหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ ก็ดูเหมือนว่า ลดทอน การสนับสนุนยูเครนไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ จี้ ให้เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับ ยอมรับข้อตกลงสันติภาพ โดนัลด์ทรัมป์นั้นเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา ว่าเซเลนสกี้เนี่ยครับไม่คิดแม้แต่ที่จะดูข้อเสนอข้อตกลงไม่ดูรายละเอียด ที่สหรัฐนั้นนำเสนอ คือพูดง่ายๆว่าเซเลนสกี้นั้นไม่ใส่ใจ เหมือนกับว่าเซเลนสกี้นั้น ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้สงครามมันจบลงนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ โดนัลด์ทรัมป์นั้นสื่อสารกันออกมา ทีนี้เมื่อ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเคยเป็น หัวเรือใหญ่ ในยุคของโจไบเดน ในการให้การสนับสนุนยูเครนเนี่ยครับ ได้ถอยละ ต้องการทำให้สงครามมันสงบแล้ว และถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ สถานการณ์เกี่ยวกับความมั่นคง นะครับ ปรากฏว่า สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะครับ ก็บอกครับว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการไปสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีกับทางด้านรัสเซีย ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะสหรัฐอเมริกาครับ ที่ถอย ในสถานการณ์ดังกล่าว ปรากฏว่าถ้าเรากลับไปย้อนดูเนี่ยนะครับ ผู้ที่เคยสนับสนุนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เคยสนับสนุนยูเครนนั้นหลายชาติเริ่มที่จะถอน แล้วก็เริ่มที่จะปัด เนี่ยครับในการที่จะ ให้การสนับสนุนยูเครนต่อไป เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงครับ ว่า มีชาติไหนกันบ้าง เริ่มต้นจากฟินแลนด์ครับ เมื่อนายกรัฐมนตรี เพตรีออโป นายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์นั้นได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่า ฟินแลนด์จะไม่เสนอการค้ำประกันความมั่นคงรูปแบบองค์การสนธิสัญญา ป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ ให้กับยูเครนครับ คือยูเครนนั้นได้พยายามที่จะแสวงหาการยืนยัน ด้านความมั่นคง อย่างเป็นทางการจากประเทศผู้สนับสนุน ในยุโรป และยืนยันว่าการค้ำประกันดังกล่าวนั้น ควรเกิดขึ้นก่อนข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซีย ในขณะที่แผนงานสันติภาพของสหรัฐ ที่ได้มีการเสนอเอาไว้ก่อนหน้านี้ มีการรวมเอาการค้ำประกันในรูปแบบของนาโต้ ที่จำลองมาจากมาตรา 5 เนี่ยครับ ซึ่งกำหนดให้รัฐผู้ค้ำประกันต้องป้องกันยูเครน ในกรณีที่อาจจะเกิดการโจมตี โดยมีรายชื่อของฟินแลนด์ เป็นหนึ่งในผู้ค้ำประกันที่มีศักยภาพ ทีนี้เมื่อทางด้าน ฝั่งของเพตรีออโปนั้นเนี่ย ถูกถามถึงประเด็นนี้ นายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเห็นแผนงานดังกล่าว และก็ไม่เข้าใจว่า จะเอา ฟินแลนด์เนี่ยเข้าไปอยู่ในแผนงานนี้ได้อย่างไร เพราะว่าไม่เคยมาปรึกษาหารือฟินแลนด์แม้แต่น้อย เขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ทราบ ว่าทำไมฟินแลนด์ถึงถูกกล่าวถึงในเอกสารฉบับนั้น เราต้องทำความเข้าใจว่าการค้ำประกันความมั่นคงเป็นสิ่งที่จริงจังมาก เรายังไม่พร้อมที่จะให้การค้ำประกันความมั่นคง แต่เราสามารถให้การช่วยเหลือด้านการจัดการความมั่นคงได้ซึ่งแตกต่างระหว่างทั้งสองสิ่งนี้อย่างมหาศาล อปเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือยูเครนในด้านความมั่นคงนั้นแตกต่างโดยพื้นฐานจากพันธกรณีการป้องกันร่วม ที่อ้างในร่างแผนของสหรัฐที่มีการรั่วไหลกันออกมา เขาเสนอว่ามหาอำนาจหลัก อย่างสหรัฐหรือว่ารัฐในยุโรปที่มีขนาดใหญ่กว่ามีความพร้อมกว่าฟินแลนด์นั้น ควรจะต้องเป็นผู้ให้การค้ำประกัน ฟินแลนด์ทำหน้าที่ได้อย่างเดียว คือสนับสนุนด้านโลจิสติก แล้วก็สนับสนุนด้านองค์กรเท่านั้น นะครับนั่นคือสิ่งที่ มีการพูดถึงกันในเรื่องดังกล่าว นอกจากฟินแลนด์ครับ อีกชาติหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุด นั่นก็คืออิตาลีครับ อันโตนิโอ ทายานี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิตาลี ก็ออกมากล่าวนะครับว่า อิตาลีนั้น จะไม่เข้าร่วมโครงการซื้ออาวุธ ของนาโต้เนี่ยครับ ที่จะเอาเงิน ของชาติสมาชิกนาโต้ ไปซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ส่งมอบให้กับยูเครน อันโตนิโอ ทายานีนั้นก็บอกแบบนี้ครับ บอกว่า มันเร็วเกินไป ที่จะทำแบบนั้น เพราะในเวลานี้เนี่ย กำลังมีการเจรจาสันติภาพอย่างต่อเนื่อง และอิตาลีก็คาดหวังว่า ยูเครนไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธอีกต่อไป หากว่าการเจรจานั้นมันประสบความสำเร็จ ดังนั้นมันยังไม่ต้องรีบ ในการที่จะไปซื้ออาวุธให้ ก่อนหน้าเนี่ยครับอิตาลีนั้นเคยแสดงความพร้อม ที่จะเข้าร่วมในโครงการดังกล่าวนะครับ แต่ว่าล่าสุดนั้น อิตาลีกลายเป็นประเทศแรกในสหภาพยุโรป ที่ออกมาตั้งคำถามอย่างเปิดเผยว่า ยูเครนควรที่จะได้รับอาวุธเพิ่มเติมหรือไม่ ในขณะที่กำลังมีการเจรจา หยุดยิงอยู่ณขณะนี้ การเจรจาของ สหรัฐในการที่จะทำให้สถานการณ์สงครามนั้น ยุติลงเนี่ยครับ อิตาลีแม้ว่าจะเคยสนับสนุนยูเครนมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของสงคราม แต่ว่าพวกเขาก็กำลังเจอกับการเมืองภายในประเทศด้วยนะครับ ความตึงเครียดภายในแนวร่วมของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนี ก็เพิ่มมากขึ้น เกี่ยวกับการที่ ให้งบประมาณสนับสนุนยูเครนเนี่ยครับ จนทางด้านมัตเตโอ ซัลวินีรองนายกรัฐมนตรีของอิตาลี ก็บอกว่าการส่งอาวุธเพิ่มเติม ให้กับยูเครนนั้นมันไม่ทำให้ ความขัดแย้งเนี่ยมันจบลง แต่มันอาจจะเป็นการเติมเชื้อไฟ ในสงครามให้ประทุมากขึ้นและ มีและด้วยนะครับ มันจะทำให้เกิดการทุจริตในยูเครนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเวลานี้ ในยูเครนนั้นมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็เป็นคนใกล้ตัว ของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนในขณะนี้ ทีนี้เนี่ยครับ มันยังมีประเทศอื่นๆที่ออกมาต่อต้านแพ็กเกจดังกล่าวเนี่ยครับมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นสเปน โปรตุเกส ฮังการี ต่อต้านแพ็กเกจทางด้านการช่วยเหลือทางทหารใหม่นี้มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่า สหรัฐอเมริกาฟินแลนด์แล้วก็ อิตาลี แสดงเจตจำนงชัดเจน ไม่ช่วยเหลือ นะครับ ทีนี้เนี่ยครับในการที่จะหาเงิน ไปซื้ออาวุธเนี่ยนะครับ ให้กับยูเครน มันจะต้องทำอย่างไร ชาติยุโรปนั้นก็บอกว่า ก็ใช้วิธีการ กู้เงิน โดยการใช้เอาสินทรัพย์ของรัสเซีย ที่อายัดไว้นั้นเนี่ยครับ เป็นตัวค้ำประกัน ซึ่งก่อนหน้านี้หลายชาตินั้นก็ คัดค้าน ไม่เห็นด้วย การไปเอาทรัพย์สินของรัสเซียนั้นมาใช้ประโยชน์ มีโอกาสที่จะถูกฟ้อง ถูกดำเนินคดี และคนที่ออกมาแสดงความเห็นอย่างชัดเจน ว่าไม่เอาด้วย นั่นก็คือบาสเดเวเวอร์ นายกรัฐมนตรีของเบลเยียมครับ ออกมาแถลงเลยครับ บอกว่าแผนการของสหภาพยุโรป ที่จะใช้ทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซีย ที่ถูกอายัดเอาไว้เพื่อระดมทุนสนับสนุนยูเครน มันเป็นอันตราย ต่อโอกาสในการบรรลุข้อตกลงสันติภาพ ที่จะยุติสงคราม ที่ลากยาวมาเกือบ4 ปี จุดยืนของเบลเยียมมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าทรัพย์สินของสหภาพยุโรป ทรัพย์สินที่สหภาพยุโรปนั้นหวังจะนำมาใช้นั้น ถูกถือครองโดยสถาบันการเงินของเบลเยียม นั่นก็คือยูโรเคลีย ในการประชุมสุดยอด เมื่อเดือนพฤศจิกายน ผู้นำสหภาพยุโรป พยายามที่จะหาข้อสรุปในการแผนที่นำทรัพย์สิน ของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้เนี่ยครับ 140,000 ล้านยูโร นำมาใช้เป็นเงินกู้สำหรับยูเครน แต่ว่า ทางด้านบาสเดเวเวอร์ นายกรัฐมนตรีของเบลเยียมส่งเอกสารส่งหนังสือ ไปถึงทางด้านเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับ บอกว่าการดำเนินการอย่างเร่งรีบ ในการใช้เงินกู้เพื่อชดใช้ค่าเสียหาย ที่มีการเสนอนั้น จะส่งผลกระทบโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเราในฐานะสหภาพยุโรปกำลังขัดขวางการบรรลุข้อตกลงสันติภาพในท้ายที่สุด ภายใต้แผนของเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนเสนอให้นำทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้ ในยุโรปนั้น แล้วก็ปล่อยกู้ให้กับยูเครน เพื่อนำไปใช้ป้องกันประเทศ และก็งบประมาณใช้ในงบประมาณประจำปี บาร์เดเวเวอร์ชี้ว่าแผนเงินกู้เพื่อชดใช้ค่าเสียหายที่เสนอนั้น มันผิดพลาดโดยพื้นฐาน เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยทรัพย์สินที่ถูกอายัดระหว่างสงครามไม่เคยถูกนำไปใช้ ทรัพย์สินดังกล่าวจะเป็นไปตามการตัดสินใจระหว่างการเจรจาหลังสงครามเท่านั้น โดยปกติก็จะอยู่ในบริบทของการชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม โดยฝ่ายที่พ่ายแพ้ คือแพ้เนี่ยต้องเป็นคนจ่าย และวันนี้เนี่ยจะให้รัสเซียจ่ายเนี่ย บาร์เดเวเวอร์บอกมันไม่สมเหตุสมผล เขาย้ำถึงความกังวลครับ ที่เบลเยียมนั้นอาจจะถูกตอบโต้จากรัสเซีย รวมถึงโอกาสการเรียกร้องค่าเสียหาย ทางการเงินต่อเบลเยียม แล้วก็ยูโรเคลียร์ ซึ่งมันจะ กลายเป็นประเด็นความขัดแย้ง ลุกลามบานปลายซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย นายธนาคารของรัสเซียเองก็ออกมากล่าวย้ำนะครับว่า มันอาจจะเกิดการฟ้องร้องกันไปอีก50 ปีก็ได้ ถ้าหากว่ายุโรปทำแบบนั้น นอกจากเงินที่ถูกอายัดในเบลเยียมแล้วเนี่ยครับ มันจะมีทรัพย์สินของรัสเซีย อีกประมาณสัก 25,000 ล้านยูโรที่ถูกอายัดเอาไว้ในธนาคาร ของสหภาพยุโรปแล้วก็ในประเทศอื่นๆไม่ว่าในฝรั่งเศสลักเซมเบิร์กนะครับ อังกฤษ แคนาดาก็มีญี่ปุ่นก็มีครับในสหรัฐก็มี คณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยยืนยันนะครับ ว่าพวกเขาได้รับจดหมายของ บาสเดเวเวอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังหารือกันอย่างเข้มข้น ในเรื่องดังกล่าว นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ หลายฝ่ายนั้นก็วิตกกังวลว่าการประชุมสุดยอด ของสหภาพยุโรปที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้ อาจจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในประเด็นนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีประเทศสมาชิกหลายประเทศนั้น ไม่เห็นด้วย ทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนั้นฝรั่งเศส ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน แสดงจุดยืนคัดค้านการยึดสินทรัพย์ของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดและถูกเก็บเอาไว้ในธนาคารพาณิชย์เอกชนของฝรั่งเศส นำไปใช้เป็นเงินทุนสนับสนุนยูเครนนะครับ เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศส ให้การสนับสนุนแผนการของคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับในการจัดทำเงินกู้ เพื่อการชดใช้ค่าเสียหายสำหรับยูเครน แต่คัดค้านครับว่าถ้าแผนการเหล่านั้น ต้องเอาเงินที่ถูกอายัดเอาไว้ในฝรั่งเศส ออกไปเนี่ยครับ ฝรั่งเศสไม่เห็นด้วย แต่ถ้าไปเอาในยูโรเคลียร์ ที่เบลเยียมเนี่ย สนับสนุน นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าฝรั่งเศสนั้นก็เอาตัวรอด เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเบลเยียมบอกว่า ชาติต่างๆที่อายัดเงินของรัสเซียเอาไว้ก็เอามาออกมาสิ แล้วก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ ถ้าต้องการทำแบบนั้น แต่ว่านี่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าฝั่งทางฝรั่งเศสนั้น ไม่ต้องการแบบนั้น ตามการรายงานนั้นบอกว่าตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะเปิดเผยชื่อธนาคารพาณิชย์เอกชนที่ถือครองทรัพย์สินของรัสเซียอยู่ราวๆ 18,000 ล้านยูโร โดยอ้างถึงการรักษาความลับของลูกค้า ซึ่งท่าทีดังกล่าวนั้น ก็สร้างความไม่พอใจให้กับ รัฐบาลของสมาชิกสหภาพยุโรปอื่นๆ ฝรั่งเศสยังระงับการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการนำดอกเบี้ยที่สะสมจากเงินทุนดังกล่าว ไปใช้ประโยชน์อีกด้วย มีรายงานว่าสินทรัพย์ที่ถูกอายัดไว้ ในฝรั่งเศสคิดเป็นปริมาณที่ใหญ่อันดับ2ในยุโรปรองจากสินทรัพย์ที่ ถูกอายัดเอาไว้ในยูโรเคลียร์ที่ เบลเยียม โดยหลายฝ่ายที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าหลังจากสินทรัพย์ประมาณ 185,000 ล้านยูโรที่ถูกเก็บไว้ในยูโรเคลียร์ เงินทุนของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดเหลืออีกประมาณ 25,000 ล้านยูโรซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในธนาคารพาณิชย์ในฝรั่งเศสนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนั้น ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย ฝรั่งเศส ที่หน้าฉากเองนั้นเนี่ย ยังให้การสนับสนุนยูเครนอยู่อย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่าท้ายที่สุดพอที่จะเอานำทรัพย์สินของรัสเซีย ไปใช้เนี่ยครับ ฝรั่งเศสก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่าตัวเองก็กลัวครับ กลัว ว่าเดี๋ยวเนี่ย จะถูก ดำเนินการดำเนินคดี จากทางด้านฝั่งของรัสเซีย หรือว่าถูกมาตรการโต้ตอบ จากทางด้านรัสเซียก็เลยไม่กล้าเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนั้น มีการรายงานข่าวว่า เจ้าหน้าที่สหรัฐ ก็ได้มีการแจ้งต่อเดวิดโอซัลลิแวน ทูตพิเศษด้านมาตรการการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปนะครับ ว่าแผนการที่จะ คืนทรัพย์สินของรัสเซีย ที่ถูกอายัดเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยครับ ภายใต้ สนธิสัญญาสันติภาพ นั่นก็คือหมายความว่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ของรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้ในยุโรปหรือว่าในแคนาดาในญี่ปุ่นในสหรัฐอเมริกา มันจะต้องถูกคืนกลับไปให้กับรัสเซีย เพื่อทำให้แผนสันติภาพนั้นเนี่ยมันเดินหน้าได้ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ทำให้เห็นชัดเจน ในขณะที่ธนาคารกลางของยุโรปนะครับ ก็ปฏิเสธอย่างเป็นทางการ ไม่เป็น ผู้ค้ำ ให้เงินกู้ 140,000 ล้านยูโร เพื่อยูเครนนะครับโดยการใช้ทรัพย์สิน ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเอาไว้เป็นหลักประกัน โดยให้เหตุผลนะครับว่ามันขัดต่อข้อกำหนดของสหภาพยุโรป คือวันนี้สหภาพยุโรปเนี่ยพอเอาทรัพย์สินของสหรัฐในยูโรเคลียร์ไปใช้ไม่ได้เนี่ยครับ ก็ไปเรียกร้องให้ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยออกเงินกู้ให้ กับยูเครนซะ แล้วใช้ทรัพย์สินเนี่ยของรัสเซียเป็นตัวค้ำประกัน ถ้ายูเครนไม่มีจ่าย ธนาคารกลางยุโรปก็ค่อยไปยึดทรัพย์สินของรัสเซีย ธนาคารกลางยุโรปทำไม่ได้ เขาทำแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจนครับ ว่าวันนี้เนี่ย เซเลนกี้หากว่า เขาต้องการที่จะสู้ต่อ และไม่ต้องการให้สงครามมันจบลง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือว่าเขาต้องสู้ต่อ อย่างเดียวดาย เพราะว่าพันธมิตรนั้น เริ่มที่จะถอยห่างมากยิ่งขึ้น ไม่มีชาติไหนนั้นเนี่ยครับ พร้อมเต็มร้อยในการสนับสนุน พวกเขาอีกต่อไปแล้ว ก็รอดูครับ ว่าเซเลนกี้จะทำอย่างไรต่อไป หลังจากนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ นำมาเล่าสู่กันฟัง ในค่ำคืนนี้ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ ในทุกๆวันนั้นก็ติดตามกันได้ จากช่องTHaUpdate เพียงแค่ท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ ท่านก็จะไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ชมได้ฟังกัน ทุกๆวันครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง เรื่องราวข่าวสารระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศ เรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ รวมถึงสาระความรู้ต่างๆนะครับ ก็มีมาให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามรับชมรับฟังกัน หรือ นะครับ จะเป็นเรื่องของสาระความรู้อื่นๆก็ตาม ดังนั้นท่านเข้ามาแล้วครับ ท่านก็สามารถที่จะ ร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนครับ เพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเอง หรือท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เอาละครับค่ำคืนนี้สมควรแก่เวลา วันนี้ขอบพระคุณทุกๆคนขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่มาติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ